สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือนำมีดหลากหลายเหล็กเลยนะครับ โดยเฉพาะวันนี้มีเหล็กสปริงนะครับผม เล่มที่1นะครับผมเป็นเหล็กสปริงนะครับรถ กระบะนะครับผมเป็นสปริงโช้คหน้ารถโฟร์วิวยาว 9 นิ้ว กว้าง 1.2 นะครับสันอยู่ที่ 5 มิลเป็นทรงทันโตะนะครับเล็ก นะครับเหมาะสำหรับคุณแม่บ้านนะครับ ผมจัดตัดกระดาษเลยนะครับ ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้วเข้าได้ปลอกเหล็กนะครับ เข้าได้ e-foxy นะครับ ราคา 500 บาท เล่มที่ 2 เป็นสปริงเหมือนกันนะครับ เป็นมีดแหลมแทงคอหมู ยาวอยู่ที่ 13 นิ้ว 1 หุน กว้าง 1.4 โคนสันอยู่ที่ 6 มิลนะครับ น้ำหนัก 450 กรัม เป็นมีดที่ยาวแหลม ด้ามอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วนะครับผม 7 นิ้วนะครับ คมดุจใบมีดโกนเลยนะครับ ออกแบบมาสำหรับการเสียบซอยลาบได้หมดเลยนะครับ เล่มที่ 3 นะครับ เป็นมีดใหญ่นะครับ สันถึง 1 เซน น้ำหนัก 800 กรัมนะครับ ยาว 12 นิ้ว 4 หุน ตัวนี้เป็นเหล็กสปริงรถแทรกเตอร์นะครับ กว้าง 2.4 นะครับ ราคา 800 บาทนะครับ เป็นมีดเหน็บเหนือใหญ่มาก หนักมาก ด้าม 7 นิ้วนะครับ ปลอกเหล็กแข็งแรงนะครับ ทุกเล่มผ่านการทดสอบการฟันไม้เนื้อแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ คมจัดตัดกระดาษนะครับดุจใบมีดโกนเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 800 บาทนะครับ เล่มสุดท้ายเป็นกูราคานะครับผม เล่มนี้สุดคลาสสิกมากเลยนะครับ ก็มีรอยล่องของกูราคา นะครับ ยาวอยู่ที่ 13 นิ้ว 2 หุน กว้าง 2.3 นะครับ สันอยู่ที่ 9 มิลนะครับ โอ้สันหนามาก น้ำหนักอยู่ที่ 800 กรัม นะครับ ด้ามเป็นประดู่ลายเสือใหญ่นะครับผม ลายเสือใหญ่สวยงามมากเลยนะครับผม เข้าด้วย ปลอกเหล็กนะครับ เข้าด้วย e-foxy นะครับ เป็นกุราขานะครับ มีที่หยดเลียดด้วยนะครับ มีเล่มเดียวเท่านั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 800 บาท สวยคลาสสิกนะครับผม คมดุจใบมีดโกนเลยนะครับ ออกแบบสำหรับการฟันโดยเฉพาะเลยนะครับ ทุกเล่มแถมฝัก PVC ส่งฟรีนะครับผมสนใจโทรหรือแอดไลน์กันเลยนะครับ 089 756 0208 เหล็กที่สร้างจากเหล็กสปริงนะครับผม แล้วก็กูราขาตลับลูกปืนเยอรมัน คมสวยคลาสสิกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ